เรมอนตอน วันที่ผม
กระเป๋า เก็บ
ไหนดูให้ป้าแกะเป๋าเหรอ
กระเป๋
โถ่เอ้
กระเป๋า
ยเจ๋ยเอออะไรกันทำไมถึงรกแบบ
กระปู
ฮะ
นี้นะ
กระปู
คือว่าโนบิตะเขาหาอัลบั้มตอนยังเป็นทารกอยู่นะครับ
อัพ ขา
อัลบั้ม
อืม
ทำไมล่ะนั่นน่ะ เออคือว่าคือมัน
ทุกคนต้องบอกว่าน่ารักมากๆแน่เลย
อืม
โอ้ว้าวว้าว
อุ้ย
วี
เอ้ยนี่ใช่แบบนี้เอามือมา
ที่บอกว่าจะให้ทุกคนดูแล้วทำไม
เอามือค่ะ
เอ
มันดูก่อน้น่ะ
ยมีตุ๊กตาด้วยนี่
ว่าโนบิตะคงจะดีใจเพราะว่ามีแต่รูปภาพที่หน้าตาหลอยถ้อย
นี่มีติ๊กเกอร์ด้วยนะ
ติ๊กเกอร์เหรอ
นี่ก็คือรูปตอนที่วันที่ฉันเกิดนะจ๊ะ
ใช่ไหมใช่ติ๊กเกอร์ไหมล่ะ
ว่าแล้วเชียวว่าชิสุกะน่ารัก
เกอร์
อ๋อติ๊กเกอร์
แน่
ส่วนนี้คือเรื่องของฉันนี่
นี่ติ๊กเกอร์ติดตรงนี้
ใช่เรื่องราววันเกิดของซินิโอนะ
ติดเป๋า อ่ะน้องถือ
โอ้โห
สอง
บ่ายห้าโมงห้านาที
อ่ะน้องติดเองอ่ะติดตรงไหนติดเลย
ด้วยมือของแม่นะจ๊ะปรากฏว่าโอบกอดเทวดาตัวน้อยของจริงเลยลูกของแม่จ๋า
ติ๊กเกอร์น่ารักมากอ่ะดูดิ โอ้สวยว่ะ
ส่วนนี้ของฉัน
อ่ะ
ด้วยความน่ารักเนี่ยอย่าเป็นลมลบพับไปก่อนนะอ่ะปึ้ง
เหรอ
นี่
ทำไม
ตกใจจริงๆนะเนี่ย
นั่นมันกอริลลาชัดๆเลย
อ่ะน้องแกะติดเองไหมอ่ะ
ฮะ
เจ็ด
ต่อไปก็ฉันใช่ไหม
สาม
อ่ะแกะเร็วน้องแกะเร็วน้องแกะเอามาติดเร็ว
น่ารักตรงไหนกันน่ะ
บอกแล้วใช่ว่าหน้าตาหลอยถ้อย
เอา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 
จะกา
งั้นเหรอเนี่ย
เจ๊เจ๊
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เอาแกะ
อะไรเหรอ
แกะ
ก็จะแกะแล้วก็ติดเองอ่ะ
โนบิตะอะไร
อันนี้เอา
อันไหน
แล้วรูปถ่ายตอนโนบิตะเกิดแล้วไม่มีเหรอฮะ
อันไหนไหนอันไหน
ไหน
นี่
เอาจริงด้วยฮะทำไมอัลบั้มเล่มนี้ถึงได้เอ๊ะทำไมเริ่มจากหลังเกิดหนึ่งเดือน้ล่ะเนี่ย
นี่อ่ะ โอ ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวขาด
วันที่เกิดเลยนะไม่มีเหรอ
ขา
เอ๊ะ แปลว่าไม่เหลือรูปตอนที่เพิ่ง
ขา
เอา
เกิดเอาไว้เลยละสิใช่ไหมทารกแรกคลอด
แ
เอาติดเร็ว
หมายความว่ายังไง
จี
เป็นเพราะว่าโนบิตะตายไปแล้ว
อา
เอาอย่าติดให้มันติดทับไอ้นี่ดิ
ถ้อยน้ำลายยืดยืดออกมานะแล้วก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
อา
อย่าให้ไปติดทับหอยดิอย่า
แปลกๆไม่ใช่เหรอครับ
พูดแบบนี้มันมากเกินไปแล้วยังไง้ก็น่าจะมีเหตุผลอยู่
โอ ยเอา
ว้า
นะ
โอ้ยเดี๋ยว
อา
เพราะว่าหน้าตาหลอยถ้อยนางโง่เกินไปก็เลย
อะไรกัน
นี่กระเป๋าน้องจะเสร็จละอ่ะติดตรงไหนเนี่ย
หารูปถ่ายตอนแรกเกิดให้ดูระวังจะน่ารักเกินไป
จิ เกอ
อืมเอาไม่ได้
จนถอออก
น่ารักเหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยัง
นี่อ่ะ
แย่ชะมัด
ไอ
อืม
จะให้ดูให้หงายหลังไปเลย
กระเป๋าน้องไง
ยังนั่น
ขนม
รูป
อ่ะติดตรงไหนอ่ะติดอีกฝั่งหนึ่ง
จิก
อุ้ย
ของ
กลับมาแล้วเหรอโนบิตะ
ไว้
ออกไปเล่นไม่ได้ทำการบ้านอีกแล้วสินะ
อ่ะนี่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  อ่ะ
แล้วอีกอย่างนะทำห้องไว้เละเทะซะอีกด้วย
เออก็ก็ก็แค่หารูปถ่ายเท่านั้นเองนะครับ
อุ้ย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 อย่าเพิ่งปลาหางขาด
นี่แล้วรูปถ่ายของตอนเกิดล่ะครับมันอยู่ที่ไหนอะ
หา
ตอนนี้ไม่มีเวลาที่จะพูดเรื่อง
ป้าช่วยติด
เบบี้จ๋า
แบบนั้นนะ
เอาแต่ติดเร็วติดตรงนี้
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนใช่ไหมเมื่อวานซืนก็ลืมทำการบ้านจนโดนครูดุมา
ก็
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ ไปทำเดี๋ยวนี้เลยนะ
คนละทาง
แล้วทำ ผมทำทีหลังหรอกนะ
สภาพ
พูดอย่างนั้นก็ทำตอนจบจะส่งทุกครั้งไม่ใช่เหรอโนบิตะ
ว้าวสวยฮัด
โอ้ก็บอกแล้วไงว่าจะทำก็ต้องทำดิ
heart อ๋อ heart ไหนคิดว่าอะไร heart
อยากให้เชื่อใจผมมากกว่านี้หน่อยอะ
ท่า
อ๋อ heart heart pink
งั้นก็ปล่อยไปแล้วก็ทำด้วยตัวเองใช่ไหม
ฮัทพิง
แน่นอนครับ
หัวใจสีชมพ
ถ้าอย่างนั้นนะก็ทำ
ู
ชมินเธอ
ตามใจชอบเถอะ
งั้นก็รีบหารูปให้เจอแล้วก็ไปที่ลานว่างดีกว่า
เจ็บ
น้องติด
โนบิตะ
ผิดทาง นี่อะไรอ่ะ
ให้ตายสิโนบิตะคิดอะไรอยู่กันนะ
Dog
อ๋
หม
บอกว่า
อ
า
จะเรียนจะเรียนทำได้แต่พูดอยู่นั่นแหละ
ดอ
แม่เขาพูดถูกแล้วล่ะลูก
หาหา
พูดไปแล้วนะแต่ต้องทำตามที่พูด
dog
มันจะเป็นยังไง
ให้ตายสิทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้นะ
หมดอันนี้เป่าน้องนะ อ่ะ
แม่น่ะยังไม่ได้ว่าคลอดแบบนี้ออกมานะเอ๊ะ
อยู่ น้ำ
น้องมีแล้วเหรอ
ต้องมาเอ๋เลย
น้ำ
ว้าว mini heart โอ้ no
ช่วยสำนึกหน่อยได้ไหม
นี่ตัวอะไร
จูลาย
ตัวอะไรเนี่ย
กิน
นี่ตัวอะไรก่อน
กินดัก
มา
อ๋อ
หมา
นี่รูปอะไร
ทำอะไรอยู่
โอ้
อ๋อ
จะหนีออกจากบ้านจะโง่ใน
heart
ฮัท
ที่สุดก็เข้าใจเหตุผลแล้วล่ะว่า
อันนี้มันตัว B
ฉันน่ะไม่ใช่ลูกแท้ๆของบ้านหลังนี้
นี่ B boy
เฮ้ยอะไรกันเล่าทำไมคิดเรื่อง บ้าๆแบบนั้น
B boy เด็กผู้ชาย
ฉันไม่ได้คิดแค่นั้นนะถ้าเป็นลูกจริงๆแล้วก็
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่โกรธฉันขนาดนั้นหรอก
girl เด็กผู้หญิง
แล้วก็ยังไงก็ต้องถ่ายรูปตอนที่เกิดไว้เยอะๆสิแล้วดูดิ
ชื่อเหลือง
อืมอันนี้มันเป็น B อ๋ออันนี้เป็น
เนี่ยไม่เห็นมีรูปถ่ายก่อน
B อักษร B
ตอนเดือนนี้เลยมีสักใบหนึ่งอะ
อันนี้จะเป็นคุกกี
เห็นไหม
้
เอาก็บอก
พักเที่ยว
อ่ะน้องเถอะ
แล้วไงว่ามัน
แล้วก็นะ
น้องเถอะ
เฮ้ย
กินไหม
ถ้าเป็นพ่อแม่นะคงไม่ตั้งชื่อว่าโนบิตะแน่ๆต้องตั้งตั้งตั้งชื่อว่ามันดู
เอาไหม ไปไหนอะ เอาไปแล้วเหรอ ไหนโชว์ดิ โชว์
เฉย
โชว์ดิ
จะพูดก็พูดนะนะแต่ว่าชื่อนายมันก็ฟังดูแปลกๆเหมือนกัน
ไหนโชว์ดิ โอ้ อันนี้ชอบไหม
อืมแต่ว่าชื่อโนบิโนบิตะน่ะมัน
อืม
อืม
เรียกง่ายไม่ใช่เหรอ
อืมเฮ้ย
แถมวิธีเรียกก็เพราะด้วยแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรด้วยนะ
ชอบโอเคไป ลงไปเร็ว
ไม่มีความหมาย